เด็กๆกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากลนะคะ EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 15 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนระดับเสียงโน้ตกันนะลูกนะ แล้วเราก็จะไปฝึกร้องฝึกเต้นกันนะคะ เด็กๆฟังแล้วร้องตามกันนะลูก โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซมีร้องว่า ฟัง มีโซโซลาร้องว่า ฟังลูก หนูร้องว่า ลาลาลาโซมีร้องว่า ฟังค่ะ มีโซลาโซมีร้องว่า เมื่อสักครู่นี้เราได้ไปวอร์มเสียงทบทวนระดับเสียงโน้ตกันแล้วนะคะ ต่อกิจกรรมต่อไปเราจะไปทบทวนเพลงเก็บขยะกันนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้คุณจะพาเด็กๆเต้นกันด้วยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันเลยค่ะ ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการขับร้องและการเคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ วันนี้คุณจะพานักเรียนไปเต้นกันนะคะ เราจะมาเต้นเพลงเก็บขยะนั่นเองนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ฝึกร้องกันไปแล้ว เด็กๆพอร้องได้กันแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยว EP นี้เราจะมาเต้นกันเลยนะคะ เด็กๆทั้งหมดยืนแถวตรงนะคะ ประโยคแรกท่าแรกนะคะ ประโยคแรกเราร้องว่า นี่ก็ขยะอีถูกไหมลูก ให้เด็กๆชี้ไปที่ขยะเลย นี่ก็ขยะและกระโดดถอยหลังมานิดนึง อีนะคะ ต่อไปหันไปทางซ้ายค่ะ นู่นก็ขยะอีทำท่าเดียวกันเลย นู่นก็ขยะอีกระโดดถอยหลังมาด้วยนะคะ ขยะเกลื่อนกราดมากมายทำยังไงให้เด็กๆแบมือออกมา แล้วก็สะบัดมือแบออกไปข้างๆแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ขยะเกลื่อนกราดมากมาย ประโยคต่อไปนะคะร้องว่า ถ้าอยากให้สะอาดนะคะ ให้เด็กๆชูมือขวาขึ้นมาสะบัด3ครั้ง ถ้าอยากให้สะอาด เย่ ต่อไปประโยคต่อไปหนูต้องช่วยกันกวาดเย่นะคะ เปลี่ยนข้างเป็นมือข้างซ้ายนั่นเองสะบัด3ครั้งนะคะ ถ้าหนูต้องช่วยกันกวาดเย่ เก็บขยะลงถังขยะลูก เก็บจับข้างขวา ขยะจับข้างซ้ายแล้วโยนลงถังขยะพร้อมกัน ลงถังขยะ แค่นี้เองเด็กๆจำท่าได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ เต้นไปช้าๆพร้อมกันนะลูก นี่ก็ขยะอีโน่นก็ขยะอี ขยะเกลื่อนกลาดมากมาย ถ้าอยากให้สะอาดเย่ หนูต้องช่วยกันกวาดเย่ เก็บ ขยะลงถังขยะ แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเต้นพร้อมเพลงกันเลยนะคะ ถ้าเตรียมนะคะให้เด็กๆตั้งมืออ้าปากปลาฉลามแบบนี้เลยนะลูกเตรียมตัวนะคะ
นี่ก็ขยะ นั่นก็ขยะ ขยะเกลื่อนกลาดมากมาย ถ้าอยากให้สะอาดหนูต้องช่วยกันกวาดเก็บขยะลงถังขยะ นี่ก็ขยะ นั่นก็ขยะ ขยะเกลื่อนกลาดมากมาย ถ้าอยากให้สะอาดหนูต้องช่วยกันกวาดเก็บขยะลงถังขยะ นี่ก็ขยะ นั่นก็ขยะ ขยะเกลื่อนกลาดมากมาย ถ้าอยากให้สะอาดหนูต้องช่วยกันกวาดเก็บขยะลงถังขยะ นี่ก็ขยะ นั่นก็ขยะ ขยะเกลื่อนกลาดมากมาย ถ้าอยากให้สะอาดหนูต้องช่วยกันกวาดเก็บขยะลงถังขยะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ วันนี้เราจะไปทบทวนเพลงจังหวะดนตรี 1 2 3 4 กันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปทบทวนการดิวนิ้วกันก่อนนะลูกนะ เพราะว่าเมื่อ EP ที่แล้วครูได้ฝึกดิวนิ้วให้เด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆชูมือขวาขึ้นมาเลยลูก มีเรโดกะนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้งพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 มีเรโดฟามีเรนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นะคะฟามีเร ต่อไปซอนซอนซอนนิ้วกลาง3ครั้งค่ะซอนซอนซอนฟานิ้วนางฟา มีเร โดบรรทัดที่2เล่นเหมือนเดิมเลยนะลูกนะ1 2 3มีเร โดนิ้วนางฟาฟา มีเรซอนนิ้วก้อยค่ะซอนซอนซอนฟามี มีเรโด พอจะได้กันไหมเอ่ยจำได้หรือยังคะเดี๋ยวเราไปฝึกดิวนิ้วพร้อมเพลงกันเลยนะคะก่อนที่เราจะไปฝึกเล่นที่คีย์บอร์ดนะคะเด็กๆเตรียมตัวกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกเล่นกันที่คีย์บอร์ดกันนะคะนักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาแล้วก็วางที่พี่กระต่ายตัวที่3กันได้เลยค่ะ เด็กๆวางมือเหมือนเดิมเลยนะคะเอานิ้วชี้แปลงล่างแล้วลากลงมานะคะทบทวนนิ้วอีกครั้งนิ้วโป้งโดนิ้วชี้เรนิ้วกลางมีนิ้วนางฟาและนิ้วก้อยซอนนะลูก ทีนี้เราจะมาเริ่มฝึกเล่นกันตั้งแต่ห้องแรกนะคะห้องแรกเราร้องว่ามีเรโดนะลูกนะมีนิ้วกลางนะคะ นิ้วชี้เรค่ะ นิ้วโป้งโดค่ะ มีเรโดใหม่อีกครั้งนะคะ1 2 3ได้ไหมเอ่ยอีกครั้งหนึ่งนะลูกมีเรโดใหม่นะคะ1 2 3ต่อไปห้องที่2ค่ะร้องว่าฟ้ามีเรนะคะฟ้านิ้วนางค่ะ นิ้วกลางมีนิ้วชี้เรนะลูก ฟ้ามีเรพร้อมกันนะคะ1 2 3ฟ้ามีเรฟ้ามีเรอีกรอบนะคะฟ้ามีเรฟ้ามีเรอีกทีลูกฟ้า มีเร ได้ไหมเอ่ย ทีนี้เราจะฝึกเล่นมีเรโดฟ้ามีเรห้องที่1กับห้องที่2นะคะเตรียมตัว1 2 3มีเร โดนิ้วนางฟ้าฟ้ามีเรนิ้วกลางมีไหมมีเร โดนิ้วนางฟ้าลูกฟ้ามีเรนิ้วกลางมีค่ะมีเร โดนิ้วนางฟ้าค่ะฟ้ามีเร เราจะลองฝึกเล่นห้องที่1กับห้องที่2พร้อมจังหวะคุณจะเปิดจังหวะขึ้นมานะคะ เด็กๆได้ยินเสียงจังหวะไหมลูก เดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ เตรียมตัว 3 4 มี มีเรโด นิ้วนาง ฟามีเร มีเรโดใหม่ มีเรโด นิ้วนางฟา ฟามีเร นิ้วกลางมี มีเรโด นิ้วนางฟา ฟามีเร นิ้วกลางมี มีเรโด นิ้วนางฟา ฟามีเร รอบสุดท้าย มีเรโด นิ้วนางฟา ฟามีเร เราได้ฝึกเล่นพร้อมจังหวะอยู่ที่ช้าๆไปแล้วนะลูก ห้องที่1กับห้องที่2 มีเรโด ฟามีเร ต่อไปเด็กๆดูที่ห้องที่3กับห้องที่4ค่ะ ห้องที่3ร้องว่าซอนซอนซอนฟามีเรโด ซอนนิ้วก้อยนะคะ ซอนซอน ฟานิ้วนางค่ะ ฟา มีนิ้วกลางลูก เรนิ้วชี้ นิ้วโป้งโด ได้ไหมเอ่ย อีกรอบนะคะ ซอนซอนซอนฟามีเรโด 1 2 3 ซอนซอนซอนฟา ฟา มีเร โด ได้ไหมเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ ซอนซอนซอนค่ะ ซอนซอนซอนนิ้วนางฟา มีเร โด ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นห้องที่3กับห้องที่4พร้อมจังหวะช้าๆกันนะคะ เตรียมตัวนะลูกพร้อมกันนับ 1 2 3 เริ่มนิ้วนางซอนขอโทษทีค่ะ ใช้นิ้วก้อยนะลูก 1 2 3 นิ้วก้อยซอนค่ะซอนซอนซอนนิ้วนางฟามีเรโด อีกรอบหนึ่งนิ้วก้อย3ครั้งต่อเตรียมตัว นับ 1 2 3 เริ่มซอนซอนซอนฟามีเรโด อีกทีเตรียมตัว3พร้อม 1 2 3 เริ่มซอนซอนซอนฟามีเรโด อีกทีนะคะ 1 2 3 เริ่มซอนซอนซอนฟามีเรโด เด็กๆพอได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกเล่นกันทั้งบรรทัดเลย ตั้งแต่ห้องที่1จนถึงห้องที่4นะคะ ในห้องที่1ร้องว่ามีเรโดเหมือนเดิมนะคะ นิ้วกลาง นิ้วชี้ นิ้วโป้ง 1 2 3 3 มีเรโด ห้องที่2ฟามีเรนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ค่ะฟามีเร ต่อไปซอนซอนซอนนิ้วกลางขอโทษทีค่ะนิ้วก้อย3ครั้งนะคะซอนซอนซอนนิ้วนางฟาฟามีเร โด เด็กๆพอเล่นได้ไหมเอ่ยอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมกันนะคะ1 2 3มีเร โดนิ้วนางฟาฟามีเรนิ้วก้อยซอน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 ฟามีฟามีเร โดเดี๋ยวเราจะทบทวนกันอีก3รอบนะคะ1 2 3มีเร โดนิ้วนางฟาลูกฟา มีเรซอนนิ้วก้อย3ครั้งซอนซอนซอนนิ้วนางฟามี เร โด ขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ1 2 3มีเร โดนิ้วนางฟาลูกฟา มีเรนิ้วก้อยซอนนะคะซอนซอนซอนนิ้วนางฟามีเร โด เด็กๆพอเล่นกันได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปลองฝึกเล่นพร้อมเพลงกันนะคะเด็กๆเตรียมตัวร้องโน้ตกันด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมร้องเพลงร้องโน้ตกันด้วยนะคะเตรียมตัวนะลูก แอปพลิเคชันเปิดระวางมือที่พี่กระต่ายตัวที่3เหมือนคุณหนุ่ยได้เลยนะคะเด็กๆร้องเพลงก่อนนะคะส่ายเอวส่ายเอวนะลูก1 2 3
ส่ายเอวส่ายเอวหมุนไหล่
ขยับขาไป
ขยับขาไป
ตามจังหวะ
ตามจังหวะดนตรี
สะบัดมือค่ะ
สะบัดมือขวาซ้ายสองที
ขวาซ้าย สะบัดมืออีกรอบนะลูก
สะบัดมือขวาซ้ายสองที
ขวาซ้าย เตรียมตัวนะคะมีเรโดกลางชี้โป้งนะลูก
เตรียมเล่นดนตรี one two three
พร้อมกัน 1 2 3มีเรโด
มีเรโด
ฟามีเรค่ะ
ฟามี
ซอซอซอ
โซโซโซ
ฟามีเรโดมีเรโดใหม่
ฟามี เรโด มีเรโด
ฟามีเร
ฟามี
ซอซอซอ
โซโซโซ
ฟามี
ฟามีเรโด
เก่งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองฝึกเล่นกันอีกหนึ่งรอบนะลูกเด็กๆร้องเพลงร้องโน้ตแล้วก็เล่นบนแอปพลิเคชัน Perfect Piano กันได้เลยนะคะ เตรียมตัวนะลูกพร้อมกัน เตรียมตัวร้องเพลงก่อน1 2 3ส่ายเอว
ส่ายเอวหมุนไหล่
ขยับขาไป
ขยับขาไปตามจังหวะดนตรี
สะบัดมือค่ะเตรียมตัวสะบัดมือขวาซ้าย 2 ทีสะบัดมืออีกรอบนะ
สะบัดมือขวา ซ้ายสองที สะบัดมือขวาซ้ายสองที
ขวาซ้าย 2 ทีเตรียมเล่น
เตรียมเล่น
one two three 1 2 3ปลายนิ้วกลาง ฟามีเร ซอซอซอ ฟามีเรโดมีเรโดไม ฟามีเร ซอซอซอ ฟามีเรโด